อ่ะสวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับทุกคน มาพบกับรายการเรื่องเล่าชวนหลอนนะครับ วันนี้ก็จะมาร้อนแรงนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาร้อนแรงนิดหนึ่ง ต้องใส่เสื้อแบบเตรียมความพร้อมว่าร้อนแรงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หลายคนอาจพูดว่า อย่างที่บอกเลยว่าบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้มันจะไม่มีตัวตน ก็ใช่ว่ามันจะไม่รู้สึก ไม่ใช่ว่ามันจะมองไม่เห็นนะทุกคน เรื่องเล่าเรื่องเรื่องเล่าวันนี้จะมาจากสาวชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ สาวชาวบ้านคนหนึ่งที่เป็นช่างฟ้อนหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นจ้างฟ้อนถ้ากำค่าถ้าเป็นคำพูดคำพูดทางเหนือก็จะเป็นช่างฟ้อนนะจะเป็นช่างฟ้อนแล้วก็ งานฟ้อนอย่างที่ทราบๆกันอยู่เนาะอันเริ่มเข้าเรื่องเลย ก็คือเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งขอปิดนามปิดชื่อนามสกุลสมมุติ สมมุติชื่อสมมุติชื่อนามสกุลว่าคุณนิดนะ คือคุณนิดเนี่ยเขาได้เข้ามาในรายการของเราแล้วก็ได้มาเล่าให้พิธีกรฟังว่า อ่าวันเนี้ยขออยากเอามาตีแผ่อยากเอามาเล่า ก็เรื่องของเรื่องก็คือคุณนิดเนี่ยได้แบบว่าแบบได้เป็นช่างฟ้อนแล้วก็อายุจะกี่ปีกี่ปีกี่ปีจะผ่านผ่านไป ความสวยก็ยังไม่รวยลา เรียกได้ว่าคือคือตามธรรมดาแถวแถวบ้านนอกเนี่ย ตามธรรมดาแถวแถวบ้านนอกเนี่ยจะมีงานฟ้อนงานฟ้อนรำหรืออะไรตอนกลางคืนตอนดึกประมาณหกเจ็ดโมงหรือทุ่มสองทุ่มจะมีงานฟ้อนตามวัดวาหรือไม่ว่าจะเป็นงานปอยหลวงหรืองานผ้าป่ากฐินก็จะเข้ารอบดึกนะครับ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อนิดเนี่ยเขาจะตะเวนตะเวนไปฟ้อนรำเราจะขอบอกใบ้ว่าขอบอกใบ้ว่าทุกคนในโซเชียลเคยรู้จักทุกคนในโซเชียลเคยรู้จักแต่วันนี้ขอปิดขอปิดขอไม่เอ่ยว่าเขาชื่ออะไรขอมีนามสมมุติว่าชื่อนิดนะคือพี่นิดเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆแล้วก็เขาได้มีมาบอกว่า เคล็ดลับความสวยของเขาเนี่ยรู้ไหมว่าเกิดมาจากอะไร ก็คือ อะบอกตรงนี้เลย ทุกคนคงทราบว่า บาง บางศาสตร์บางสายของคนที่ มีการฟ้อนรำ ฟ้อนรำแล้วก็ มีการละเล่นการละครอะไรอย่างนี้จะมีครูแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า มีทำพิธีต่างๆแล้วก็จะมีเกี่ยวกับการบวงสรวงการไหว้พระสวดมนต์อะไรหลายๆอย่างใช่ปะ มันจะมีบทสวดอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะทำให้ดูโดดเด่นขึ้น ดูเป็นประกายขึ้น ทำให้คนสนใจขึ้นทำให้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น คือพี่นิดพี่นิดเขายอมรับกับยอมรับกับพิธีกรเลยว่า เขาเลี้ยงผีกะ เขาเลี้ยงผีกะ แล้วก็อย่างที่ทราบๆกันอยู่ว่า วงการบันเทิงเนี่ย เลี้ยงผีกะไว้เยอะเพื่อที่ทำให้ตัวเองดูสวยงามแล้วก็ตัวเองดูเปล่งปลั่งดูมีออร่า นะพี่นิดเขาเป็นช่างฟ้อนเขาเขาก็มา เปิดเผยว่าเขาเลี้ยงผีกะ แล้วก็ได้ดีเพราะผีกะ แล้วก็มีงานมีงานเยอะติดต่อเข้ามาเยอะก็เพราะผีกะ นะทุกคน คือเราไม่สามารถจะไปบังคับใคร เราไม่สามารถจะไปบังคับใคร ให้เลือกบูชาสิ่งต่างๆ ถ้าสิ่งนั้นเขายึดเหนี่ยวเขายึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่พักพิงสำหรับจิตใจ และทำให้เขาดีขึ้น ก็สมควรที่จะ เคารพบูชาในสิ่งที่ใจเขาเคารพบูชา นะทุกคนเราไม่สามารถมาบอกว่าการบูชาสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้มันดูไร้สาระทำให้มันดูไม่เป็น อัปมงคลแต่ มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ นับถืออะไรเราเคารพอะไร เราอย่าไปดูถูกความเชื่อของคนอื่นนะทุกคน ก็ขอขอบคุณพี่นิดช่างฟ้อนมากๆนะครับ ที่ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์รายการเรื่องเล่าชวนหลอนของเรา ในวันนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขอ ยกเลิกรายการไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบาย